สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอลิล่าทีวีด้วยนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับผมก็อย่าลืม ใครที่ยังไม่ได้อัพก็อัพซะนะครับผมและอย่าลืมโหลดพวกไฟล์ต่างๆนะครับไฟล์พวกของสะสมต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับผมรวมทั้งมันจะเป็นไฟล์กิจกรรมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันก็มานะครับผมช่วงนี้จะเป็นทางด้านของกิจกรรมแรมเพจนะครับแต่น่าจะเป็นพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีทางด้านของกิจกรรมคราฟแลนด์มานะครับผมคั่นไว้ก่อนนะครับผมก็ทางด้านของ Free Fire World Series ก็ยังไม่จบนะก็ยังเล่นได้ถึงวันที่ 29 นะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันอัปเดตแพทใหม่นะครับผมมีอะไรใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวทางด้านของชุดตู้โกนะครับจะมาพรุ่งนี้นะครับผมชุดใหม่นะครับผมและตัว diamond ก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากไว้อย่างนึงนะสำหรับคนที่อยากมีเพชรฟรีๆนะครับผมรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยได้บัตร TrueMoney แบบฟรีๆไปเติมเพชรฟรีนะครับผมคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร
สวัสดีครับผมสำหรับ
TrueMoney แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย 3,000 ก็คือ 1,000 ทู 2,000 ทู 3,000 ทูก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร TrueMoney แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมพี่ก็ทำการแบบเติมเอามาเติมแบบพวกรายเดือนเนาะมันก็จะคุ้มนะครับผมบอกเลยช่วงนี้เก็บเพชรไว้ให้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มานะครับผมประมาณเดือนนี้แหละนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมอัปเดตแพทใหม่ข้างในก็ไม่ต้องสืบนะครับผมก็มีอะไรมากมายก็ลองไปเล่นดูนะครับพี่ก็บอกหมดแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมรวมทั้งถึงอะไรอัพใหม่อัพเก่านะครับผมมีใหม่หมดเลยนะก็มีคาบแลนยกตัวอย่างคาบแลนกับหมดแรงนะครับผมง่ายๆเลยเนาะส่วนไอ้ตรงนี้นะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเก็บนะครับถึงวันที่ 29 แลกได้ถึงวันที่ 30 นะครับเป็นทางด้านของโทเค็น Free Fire World Series นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆส่งท้ายนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับวันนี้เราจะมาแลกทางด้านของ ของที่บอกว่ามันเจ๋งนะครับผมเกี่ยวกับโหมด rank นะครับผมเข้ามาโฟกัสที่โหมด rank นี่เลยเป็นชุดทางด้านของ clown หรือเพนนีไวท์หรือตัวตลกนะครับผมชุดนี้เลย โคตรเท่นะครับผมบอกเลยนะสำหรับคนที่อยากได้มาแลกฟรีนะครับผมดูนะครับอันนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ 27 นะครับเป็นโหมด rank มีคือเป็นความละเอียดทางด้านของ rank นะครับก็มาโฟกัสนะครับผมก็มีอะไรหลากหลายอยู่ในนี้เลยนะครับผมรวมถึงท่าทางด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นถึง master นะครับผมนี่เลยเห็นปะโคตรเท่ดูดีดูดีโอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็โหมด 4v4 เนาะก็ยังได้ปืนใหม่ด้วยนะครับผมเป็นทางด้านของปืนทางด้านของโหมด rank นะครับผมเป็นทางด้านของ gold นะครับผมก็คือแบบ gold นี่คือสีทองนะครับสี gold เป็นทางด้านของสี gold บวก damage นะครับผมลดอัตรา reload นะครับผมสำหรับสายฟรีก็ห้ามพลาดอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมมาดูกันนะครับผมนี่แล้วก็ยังเล่นไปก็ยังมีปืนพวกอะไรแบบทำให้เราแบบสร้างความตื่นเต้นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เล่น3เกมเพื่อรับของรางวัลดูดีมีต่างๆนานาอยู่ในนี้อีกนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมน่าจะเล่นได้พรุ่งนี้นะครับผมก็วันที่26เป็นต้นไปก็คือสามารถเปิดให้เล่นโหมด 4v4 rank ได้แล้วนะครับผมโอเคส่วน rank ใหญ่ก็ประมาณนี้แหละก็คือจะเป็น Grandmaster อย่างเดียวชุดท่าทางยังไม่มาแต่ 4v4 จะมีท่าทางนะครับผมสำหรับคนที่ถึง master นะครับผมก็จะได้ ประมาณ60นะครับผม60นี่คือ60วันนะครับผมท่าทางนี้นะไม่ได้ถาวรนะครับผม 4v4 Master นะครับผมประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมสำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่เลยกดเข้ามาสำหรับคนที่มีโทเค็น rank เยอะๆนะครับผมนำมาแลกเลยไม่ว่าจะเป็นชุดทางด้านของ clown นั่นเองนะครับผมนี่เลยนี่ชุดนี่ 1,500นะครับผมโทเค็นนะแลกได้เลยนะครับผมนี่กดแลกกันที่เรียบร้อยนะครับผมเท่ๆแบบนี้เลยอย่าลืมเข้ามาแลกกันนะได้ส่วนหัวแล้วนะ ยังมีส่วน หน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ปากแต่พวกนี้จะเป็นทางด้านของฮีโรอินะครับผมเราต้องถึง rank แดง 4v4 ก่อนถึงจะแลกถาวรได้นะใครไม่ถึงไม่สามารถแลกได้นะครับผมบอกไว้เลยอีกอันนึงเป็นน็อตตอกเข้าไปที่ตะปูไอ้ตอกเข้าไปที่ตานะครับน็อตตอกเข้าไปที่ตานะครับไม่ใช่ตะปูนะครับผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมนี่ชุดแบบนี้นะครับผมหายากนะไม่มีขายนะเราต้องแลกมาด้วยความสามารถของเราเองนะครับผมใครแลกแล้วบอกพี่หน่อยนะเก็บมาเยอะก็แลกซะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแลกไปที่เรียบร้อยนะผมไม่พอเดี๋ยวเก็บไว้อีกนะประมาณโอ้ 4,500นะครับผมจะได้ยกชุดนะก็ต้องรอก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้โหเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห ก็อย่าลืมแลกกันนะส่วนทางด้านของการอัปเดตทางคาร์บแรนด์เนี่ยพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับมันก็สนุกดีนะมีโหมดซอมบี้ด้วยนะก็ไปเลือกเล่นดูได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวดูดินี่ถ้าถือเป็นไงโอ้โห โคตรเท่โคตรได้โคตรโดนดูดินี่ชุดนะแต่รองเท้าไม่มีนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าให้มันก่อนหน้ามันต้องเป็นเหมือนตัวตลกใช่ไหมโอเคไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับผมสักครู่หนึ่งนะสักครู่เดียวสักครู่เดียวนะครับผมสักครู่เดียวนะครับนี่เลยนี่เลยนี่โอ้โหไม่ได้ไม่โดนไม่ได้ไม่โดนไม่ได้ไม่โดนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนของมันต้องเปลี่ยนของมันต้องเปลี่ยน เอ๊หน้าตัวตลกอยู่ไหนมันเจอแล้วนี่นะครับผมประมาณนี้เลย ถือว่าเข้าอยู่นะครับผมมาไปทางด้านของตัวละครนะครับผมอัปเดตใหม่ก็มีอะไรหลากหลายนะครับผมรวมทั้งตัวที่อัปเดตใหม่ก็จะมี วูบรานะครับผมแล้วก็โหเยอะแยะมากมายโคโนมีหมดเลยนะครับรถคูดงคูดาวนะส่วนเปลี่ยนโมเดลนะครับผมพี่โฟกัสลุงโจเซฟกลายเป็นหนุ่มไปแล้วนะครับผมเมื่อหนุ่มยังไงเดี๋ยวไปดูเมื่อก่อนนี่หัวงอกเลยนะครับผมนะตอนนี้คือเป็นหนุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวแว่นออกให้ดูนะครับผมสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะโจเซฟสำหรับคนที่ชอบโจเซฟนะครับลุงโจเซฟนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะ เท่เลยเท่เลยเท่เลยนะครับโจเซฟนะครับผมนี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ อันนี้เปลี่ยนชุดก่อนฟับ เฮ้ยตลกดีว่ะ <laughs> ตามเป็นสีแดงเฮ้ยโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยนกลับก่อนโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีตัวอัปเดตใหม่ด้วยมีอัปเกรดปรับ patch คือจะพูดว่าอะไรคือ buff กับ nerf นะครับผม nerf ก็มี buff ก็มีแต่ลิงอะโดน nerf ยับเลยนะครับผมลิงนี่แปลงร่างนะครับผมและลดอัตราเคลื่อนที่เหลือแค่10เองนะเดินโคตรช้าระวังนะครับผม มาและสุดท้ายนะครับผมบอกเลยนะ สำหรับคนที่ไม่มีตังเติมเพชรนะครับผมรับบัตร TrueMoney แบบฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเพราะอะไรเพราะว่าจะมีชุดระดับตำนานมานะครับผมเป็นทางด้านของชุด Rampage กิจกรรมเดือนนี้เลยนี่เลยนะครับผมนี่เลย Rampage Limited นะครับผม บอกเลยนะห้ามพลาดนะครับผมมีเพชรเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะเก็บตั้งแต่วันนี้กิจกรรมมันมาพอดีเราก็มีชุดพอดีนะครับผมก็มี ID เราก็มีชุดระดับตำนานซะหน่อยก็แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะบอกไว้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะอย่าลืมกดเข้าไปเล่นกันเชิญเพื่อนเยอะๆทำกิจกรรมของเกมนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมและอย่าลืมมาแลกให้หมดนะครับผมของรางวัลต่างๆในโหมดนี้นะครับผมก็คือโหมด rank นั่นเองก็เอา token rank มาแลกนะครับผมชิวๆเลยนะตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมมาแลกกันนะง่ายๆนะครับผมนี่เห็นป่ะเห็นป่ะแลกอันเก่าก็ได้นะอันเก่าก็อยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาใหม่นะส่วนต่างๆก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมฝากไว้ด้วยนะโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายอย่าลืมไปแลกแล้วครับชุดตัวตลกโคตรเท่นะครับผม